อันนั้นไม่ใช่จะเข้
จะดีดจะเข้ซะหน่อย
อันนั้นไม่ใช่จะเข้
เอาอยากกูนึกว่าดินสอที่ขีด
ไม่ใช่จะเข้
มึงอะไม่ได้ดูสายเลยตะเข้มีสามสาย
เออ
แล้วของมึงอะ
นี่สายพันธุ์กันยุ่งเลย ไม่
แน่เรามาเกี่ยวแบบซอดีกว่าดนตรีไทย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่เอาคันซอก่อน
เออทำไรอะ
เอาซอ
ไปนี่แต่งตัวเหมือนจะไปปล้นธนาคาร
ซอ
กูจะไปปล้นบ้านแม่มึงก่อนเหรอ <coughs> นี่คันซอพี่เดี๋ยวพี่ตั้งซอก่อนนะ
คันซอเหรอ
ป๊ะ
ฮะ มันดังกันมา
ซอผู้
สอผู้สอตัวผู้
ซอตัวผู้
กูวัยรุ่นนะเรียกซอผู้
อ๋อสอตัวผู้
ฉันก็มีซอ
เออ มีซอด้วยเหรอ
เดี๋ยวฉันเอาซอก่อนนะแป๊บนึง
มามามา
โอ้ยห่านี่รุนแรงไว้เอาซอ
ไอพี่ช่วยหยิบไหม
ไม่ต้องหยิบเองได้
แหมสายซอยาวจังเลย
เฮ้ยหนูไม่มีสายซอ
แหมว่าแต่กูเลยมึงก็เป้าขาดเหมือนกันดีไฟ
ไม่ไม่ได้ขาดมันเป็นเทนกู
เออ
อันเร็วๆสิ เฮ้ย
ปี
เฮ้ยมาดังงั้นวะ
ตัวเมียตัวเมีย
อ๋อตัวผู้ดัง
ตัวผู้ดังโป๊ะ
โป๊ะอ่ะ
ตัวเมีย
ตัวเมีย
ปี
อ๋อซอ
โป๊ะ
ปี
ซออู้กับซออี้
เอ้ยจะได้กันแน่เลยเว้ยเดี๋ยวพี่ปรับสายซอก่อนนะ โอ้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  โอ้
อ๋อเมื่อคืนที่มึงนอนร้องอย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ย
คนบ้าอะไรเปิดโรงแรมดูหนังเอ็ก
กูมีอารมณ์มาทำไมกูเปลี่ยนบรรยากาศไงมึงจะให้กูเล่นในวัดหรือไงล่ะไอ้บ้า
มึงนี่ มึงนี่จังไร
โอ้โอ้โอ้เสียงนี้แหละพี่ล็อกเสียงนี้ไว้เลยเอาน้องล่ะ
อ่ะโอ้ อีอีอีเอ อี
น้องหยุดก่อน สายซองห้อยเดี๋ยวพี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
อีอีอี
เดี๋ยวเดี๋ยวมันแบบเพี้ยนแล้วนะ โล
อ๋อลองเปลี่ยนปรับเสียงด้วย
โอ้ โอ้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  เดี๋ยวเดี๋ยว
เออปรับไมค์หน่อยครับปรับไมค์หน่อย
โล มันขัดขัดเนาะ โอ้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 
โอ้ย เก่งที่หายเตะผู้หญิง
ไอ้เนี่ยเก่ง
กูหน้าโตเมียพอแม่งเอ้ยไม่เอาแล้ว
เก่งกับเด็ก อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ยิบหายซอเพี้ยนน่ะ
มึงก็ไปจีบผู้หญิงก็จีบให้มันนุ่มนวลหน่อยให้มันดูเรียบร้อยหน่อย
หนูไม่เอาอะนะ
อุ้ยหนู
ดูเจนี่ดูเจ
เขาเตะหนูอะเจ๊
ดูดูเฮียเนี่ย
ไว้เชิงหน่อย
ฮะ
ดูเฮียเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ย
ถามเพื่ออะไรอ่ะ
เฮียหลี
เฮียหลีเฮียหลีก็
โอ้โห เปรี้ยวตายเลย แต่ร้องเพลงเนี่ยต้องให้ผู้หญิงฟังมันต้องมีทำเนียงทำนองทำนี้ทำนองให้มันดู
เอาเพลงแบบที่ว่าพอฟังแล้วเคลิ้มเลย
เอาที่ติดหูแม่ๆเลยพี่ๆเลย
ใช่
อ่านะ บูรพาลสามิงพระพุทธคุณนางบูรพาลสามิงพระพุทธธรรมมังบูรพา
เสร็จแล้วไปเดินจงกรมได้ เพลงนี้มาเอามาจีบกูได้ยังไง
เอาก็กูเห็น
นี่มันบทสวดเขา
กูเห็นพระเอกนางเอกเขาเกี่ยวกันใต้ศาลา
มันเป็นบทสวด
เอาบทสวดเหรอ
พระเอกพระเอกใส่ชุดสีอะไรอะ
อ่า
สีเหลือง
แล้วนางเอก
ใส่ชุดสีขาว
เอา
มีผมไหม
ไม่มี
อ้าวไอ้ห่านั่นชีกับพระ
เขาสวดด้วยกัน
นึกว่าพระเอก
เออ
อ่าแล้วร้องเอาไปงี้กันนะอ่ะเนี่ยเพลงวัยรุ่นติดติดฮิตเลยนะ
อ่า
พี่จากจอมควันไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเศร้าคิดถึง พี่หรือเปล่าเมื่อข่าวพี่แรมล้างไก่ พี่จากจอมควันไม่เห็นหน้าน้องวันแสนจะเศร้าคิดเศร้าคิดถึงพี่หรือเปล่าเมื่อข่าวพี่แรมล้างไก่
เอ๊ะ
เฮ้
โดดถีบสองตีนแม่งเลย
โอ้ย
รุนแรงจังเลยอ่ะ
มันไส้ เต้นเป็นเพลงกล้วยบดชีเลย
ก็เต้นให้ไง
บาท
มึงเอาเนื้อมามั่งสิครับ
ไม่เคยคิดถึงใคร
หัวใจพี่ยังห่วงบางอ่อน
ไม่รู้ไม่อยากฟัง
ช่างพกแต่แง่งอน
ใครใช้มาไหว้วอน
งององอลำไป
อย่าคิดมาห่วงใย
เอาละไม่รักพี่ไม่มา
ใครประนามต่ำชาก็ยังศรัทธาไม่มอย
ไม่สิวิเศษนักเรื่องรักไอ้บ้า มึงพากูไปหาพี่แอลทำไมเนี่ย
ไม่อะกูร้อง
ไม่ใช่
เพลงเพลงพ่อแง่ไม่งอน
พ่อแง่แม่
บอกไม่งอน
แม่งอน
ออกจอใหญ่
พ่อแง่แม่งอน
เออ
เออ
มึงพากูไปหาพี่แอลยอดรักทำไมรักแม่ไม้ทำไมเนี่ย
เออแล้วต้องร้องไงต่อ
ใครไปเชิญแล้วนะก็ช่างนำนา
ช่างนำหน้าเรือทน
จริงเหรอ
เอาจริงสิ
แน่นะ
เอาแน่สิ
อย่ายั่วนะ
ไม่ยั่ว
อีกยายบ้า
สัก
เอาละเอาสงครามเกิดแล้วอ้าวทิพายกันทีเดียว อ้าว อ้าวมาเกิดแล้ว
พี่พี่พี่เดี๋ยวพี่พี่ พี่ เราไม่ต้องตีกันแล้วกูขาดแล้วกูแทงหัวไม่มีผิดไอ้หานี่เห็นนางใหม่ไม่ได้
โอ้โหย โอ้โหยสมก็เป็นลูกไอ้ควยจริงๆ มึงเกิดมึงเกิดวันจันทร์ใช่ไหม
งานหน้ากูเอาตัวนี้ กูทิ้งกลิ่นไว้แล้วไม่ต้องกลัวนะ
มึงนั่นไม่ได้หรอกไม้ละนาดคาอยู่
ไอ้เลวมาซับ
เอา
ไอ้เลวบัดซบ
นี่ตาม
ไป
พอจะตามเท่านั้นผู้เป็นพ่อ เอาขวางไหมครับท่านผู้ชม ถึงกับตกใจเจ้ายา
มึงจะตามใคร มึงจะตามใคร
ถึงกับสลบลงครับท่านผู้ชมครับ
ไอ้ยา กูจะปล่อยมึงถลำไปกับผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ กูต้องสกัดมึงไว้ก่อน กูขอโทษมึงที่กูต้องทำแบบนี้ กลับบ้านเราเถอะ แม่พ่อคอยมึงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ยัดหาเลยครับแบบว่า ทำไมไม่หนักกว่าพ่ออีกวะเนี่ย อะอะไรมึงทำอะไร เอออย่าปล่อยนะเว้ยอย่าปล่อยนะเว้ย
เฮ้ย เป็นห่วงไอ้เจ้ายาไม่รู้ว่ามันจะไปตัดฟืนข้างไหนกันเป็นห่วงลูกก็เป็นห่วงไอ้พ่อมันก็ลึกก็ใจดำดำไม่รู้จะตบจะตีจะบังคับอะไรลูกนักหนาลูกก็โตเป็นหนุ่มจะมีเมียได้อยู่แล้ว นึกว่าลูกเป็นเด็กหรือไงก็ไม่รู้ เฮ้ย ฉันละเหนื่อยใจอยากจะเลิกเลิกกับมันไปสักทีรำคาญบ่นเช้าบ่นเย็นบ่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ฮะ อย่า อย่าลูกแม่ อย่า ลูก นี่ลูกเป็นอะไรเนี่ย ทำไมถึงกลับมาในสภาพแบบนี้
กูต่อยมันเอง
ต่อยทำไม
มันบ้า
ไหนว่า
มันบ้าผู้หญิง
นี่ ไหนว่าใช้ลูกไปตัดฟืนแล้วลูกไปเจอผู้หญิง ถึงขนาดต้องต่อยถึงขั้นสลบเลยเหรอ
แค่เจอมัน ทำไม ทำไมต้องตามมันด้วย ปล่อยมันสิ
นี่
แต่เนี่ยยา ก็จะตามมันไป
อย่าลูก
ถ้ากูไม่ขวางเอาไว้ มันคงอีออกผู้หญิงแล้ว
อย่าอย่าเป็นอะไรนะลูกนะ
อีนวล ดูแลมันด้วย เดี๋ยวกูไปกูไปอาบน้ำก่อน
อย่า อย่าอย่าเป็นอะไรนะลูกลูกอย่า
แก้ไขเจ้าอย่า
แม่อยู่ตรงนี้ลูก
รู้สึกตัว
อย่า
ลืมตา เอ่ยลืมตา อย่าตกใจ อย่านะพ่อ
ไม่มีแล้วลูกพ่อไปแล้ว
โอ้พ่อเรา เขาทำร้าย ให้หวาดกลัว
แม
ยาจ๋า
่พอเข้ากอด เข้ากอดและลูกผัว
แม่อย่ากลัวพ่อ
โอ้ลูกเอ๋ยเจ้าอย่ากลัว นะอย่า ใจ
แม่
อย่ามันเกิดเรื่องอะไรลูก
พ่อไปไหนแม่ห้ามพ่อเลย
ไม่อยู่ พ่อเขาไม่อยู่แล้วลูก
อย่าให้พ่อทำร้ายยาเลย
พ่อเขาไปอาบน้ำแล้ว มันเรื่องราวมันเป็นอย่างไรล่ะลูกใจเย็นๆนะลูกนะตั้งสติเล่าให้แม่ฟังสิทำไมหนูกลับมาในสภาพสลบสลายแบบนี้นะลูก
ยา ยาเริ่มจำได้ พ่อเขาใช้ยาให้ไปตัดฟืน
ใช่
ระหว่างที่ยาตัดฟืนอยู่ มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งวิ่งมาถามหาใครก็ไม่รู้
อืม
ตอนนั้นยาถูกพ่อสั่ง ว่าห้ามพูดกับใคร
เขาสั่งไว้นะลูก
ใช่ ยาก็เลยพูดไม่ได้ ยาได้แต่ยิ้มให้เขาจนเขาโมโหเขาตบลงมาที่ใบหน้าของยา
อ้าว ผู้หญิงคนนั้นโมโห
ตบหน้ายา
อ้าวแล้วยาทำยังไงนะลูก
ยาเลยโมโหเลยจูบเข้าไปทีนึง
<laughs> มันละเจ้าชู้เหมือนพ่อมันไม่มีผิด
แม่
หนูจูบเขาเลยเหรอลูก
หนูจูบเลย
แล้วเขาทำยังไงกับหนูมั่งล่ะ
เขาก็วิ่งหนีไป
เขาอายนะสิ
สงสัยเขาจะอาย
เออ
แล้วหนูเองก็วิ่งตามเขาไป
เออ
แต่วิ่งตามมิท่าไหนไม่รู้ไปโดนหมัดพ่อเขาเต็มๆเลยแม่
โถทั้งพ่อก็ตามไปดูนะสิลูกเอาละ
ใช่จ้ะ
อย่าไม่ต้องห่วงนะลูกนะลูกไปถ้าหากแม้ว่ามีโอกาสเราเป็นผู้ชายสมก็เป็นสุภาพบุรุษอย่ารังแกผู้หญิงเพศที่อ่อนแอกว่าถ้ามีโอกาสนะลูกเจอผู้หญิงคนนั้นต้องขอโทษเขารู้ไหมอย่าไปล่วงเกินเขาแบบนั้นเราไปเจอเขาครั้งแรกเหมือนไม่ให้เกียรติเขาอะลูก
ใช่แล้ว
และยายอยากจะเป็นทหารใช่ไหมลูก
ใช่จ้ะแม่
ไปเลยลูกไปเลยเดี๋ยวแม่จะจัดการทางนี้เอง
จริงเหรอแม่
จริงลูกรีบไปนะลูกนะเอายศมาอวดแม่ด้วยนะลูก
แม่ ลูกฝากตรงนี้ด้วยนะ
ไปเลยลูกไม่ต้องห่วง
ลูกจะเอายศกลับมานะแม่
เอายศหล่อๆมาอวดแม่นะลูกนะ อย่า แม่นะเวทนาเองเหลือเกิน อยากจะช่วยเหลือให้มันมากกว่านี้ก็ทำไม่ได้ แม่ไม่น่าเอาลูกมาละกำลำบากถึงที่นี่เลย ไม่น่าจริงๆนี่ฉันจะทำยังไงต่อไปดีละเนี่ย
อีนวล ลูกไปไหน ยาไปไหน
แหมวันนี้กูเต็มสูตรนุ่งกระโปรงบานซะด้วย
กูถามว่าไอยาไปไหน
มึงถามเหรอ
ใช่
กูปล่อยมันไปแล้ว
ปล่อยมัน
กูปล่อยให้มันเป็นอิสระ ให้มันเป็นไปตามความฝันที่มันอยากจะไขว่คว้า
ความฝัน
มันอยากจะเป็นทหาร
สู่ความตายเหรอ
มึงรู้ได้ไงว่าลูกจะต้องตาย ลูกไม่ได้โง่เขาเบาปัญญานี่ ลูกฉลาด มึงปล่อยลูกไปเถอะ
หนังสือสักตวงลูกก็อ่านออกไหม ไม่ทันเกมคนแน่ ถ้าไปเจอคนที่ปริ้นปอก
ถึง
มันเสียใจ เช่าอย่างมึงจะเสียใจ กูก็เสียใจ
กูก็เสียใจเหมือนกัน
แล้วมึงปล่อยทำไม
กูสงสารลูกที่มาจมปักกับพ่อเร็วๆอย่างมึง
กูเลวเพื่อให้ลูกดีๆมึงพากูเหรอ
มึงไม่ต้องก้าวมาถอยไปเพราะกูเอาจริงแล้ววันเนี้ย อ่ะกูเอาจริงมึงกับกูเลิกกัน
โอ้โหนี่มึง มึงจะเลิกกับกูเหรอ
อ่ะ
อีนนท์
ไอหัวทองเลิกกันทีพอกันวันนี้เถิดนาง
โอ้โห แหมเน้นเข้าเน้นฟันแหมถ้าเป็น เลิกก็เลิกวะ แถวนี้มีเยอะแยะไป
อ่ะ เซจิจี้อะเอาไปละ
ไม่วอรี่หรอกเยอะแยะไป รอเป็นคิวเลย
พอกันวันนี้เถิดนา โถมึงหมดความหมายไอ้ใจมาเพราะมาทำชั่วช้ากับฉัน โถไอ้ชิบหายไอ้ใจหินหัวใจละมึงไม่บ้าบอ เพราะมึงไม่หยุดโนคำย่อๆเป็นผัวเป็นพ่อพลิกพัน นึกถึงไอ้แก่ผัวเก่ากูจะถกผ้าเก่าแก้คัน เลิกกันไปเลย กูตัดสินใจมานานแล้ว กูสุดจะทนกับมึงแล้ว
เอาขั้นตรงไหนต้องเกาตรงนั้นเอาขั้นตรงไหนต้องเกาตรงนั้น
ให้กูไม่อารมณ์เลยกูไม่ใช่ จี้กูกำลังโมโหนะเฮียคะหวัดดีค่ะเฮียพี่คะหวัดดีค่ะ เล่นจนจะเลิกแล้วเพิ่งเห็น
จะไม่ปราณีอีนวล
ทำไม
มึงมากวน บาเทา เอาส้นตรีนชี้นะ
เยอะกูหลับทัน
นางเมียใจหมา หน้าด้าน
ทำไม
มึงมาดูถูกลูกผู้ชาย
แล้วยังไง
ให้กูได้อายชาวบ้าน ละลาน เรื่องราวคิดแล้วมันเศร้าโศกสันนะ
มันไม่ไหวจริงๆมันอยู่ในใจเนี่ย
หากจะมองชายใหม่
ทำไม
หรือว่าทูลไทย ไรมัน
อะไรจะมาทบเดี๋ยวกูไปเอาอะไรก่อน
มึงไปไหนอะ
มึงอย่าหนีไปไหนนะกูเอามาไม่เต็มสูตรวันนี้แต่กูสู้ใจขาดอะ
มึงไปไหนด้วย
เดี๋ยวขอสับหน่อยเป็นไง
โอ้นี่มึงเตรียมมึงเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าเลยเหรอ นวล
ไหว้ครูสักหน่อย
แค่มึงนั้นไปตามลูกกลับมา ในบ้านมันก็จบแล้ว ทำไมมึงต้อง ทำอะไรอ่ะอีนวล
นี่
มึงไม่ฟังกูเลยเหรอ
นี่เฮ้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  นี่ท่ามวย โอ้โห
โอ้หักสอนกูด้วย
โอ้ โอ้โหอักษรอีก
นวลพอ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 แล้ว มึงจะ นวล เอ้า อีนวล อีนวล กูบอกให้พอแล้ว
โอ้
พอแล้วเลย เซาซีอยู่ได้ ทุเรศจริงๆ
ไปดู
แรงหญิงหรือจะมาสู้แรงชายได้ อะไรผัวเมียกัน เลี้ยงต่อฟันก็เรื่องธรรมดา โอ้โห อีนวลปากมึงเยี่ยมกว่ากูอีกเนี่ย กูว่ากูปากห้อยแล้วนะอีนวล มึงมึงด่ากูอีนวล มึงด่ากู หมิ่นเชิงชาย มึงด่ากูนี่ทนไม่ไหวแล้วอีนวล ปล่อยไว้
นี่
จะได้ใจจะได้
ลูกพระเด็จ
มึงจะเคยนะ กูจะสั่งสอนมึง
โดนเขาไปให้แล้วสลบ
ด้วย
หัวใจเขายังรักนวลอยู่
แรงรัก หักสวัสด แทบขาดใจ พี่ทำได้ ใจดำ ทำตามใจ นวล ฟื้นสิ พี่ไม่อยากเสียลูกชายไป ต้องตัดไฟ หักโหม ก่อนลม จะมา ขอโทษนะนวลพี่ขอโทษ
ในที่สุดต้องอุ้มเมียไปหัวใจเขายังรักเมียเขาอยู่ ถึงจะทำอย่างไร ทำเพื่อชีวิตและลู่ทางที่จะรอด หลายคู่เธอก็วิ่งตามกันมา จะจบลงเอยอย่างไร
เดี๋ยวมัจฉาจะพาหนีพี่เสือพญาพี่ยาไปอยู่ใน
พ่อ พ่อไป พ่อไปฮะพ่อไป
เออเดี๋ยวอยู่เฉยๆก่อนนะเดี๋ยวให้พ่อคุยกับแม่แป๊บหนึ่ง นี่ แล้วรู้ก็รู้
พ่อ พ่อไปหนูไม่มีอะไรเล่นนะ
อ่ะเล่นของพ่อก่อนก็ได้มา
พ่อ
ฮะ
ลูกหลุดลูกหลุด
เออรู้นะน่ะลูกศิษย์สมุทรอยู่กับพ่อแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวพ่อคุยกับแม่ก่อนนางยักษ์มาตามมาแล้วตอนเนี้ย
พ่อ
ฉัน
พ่อ พ่อ พ่อหาพ่อภัยพ่อภัย
ตอนนี้นะกูเริ่มจะไม่ให้อภัยมึงและอีเวนพูดไม่หยุดเลยชิบหาย
ทีหลังฉันจะพาหนีออกจากซ่องโจรของไอ้ยา
<laughs> ส่องโจรบ้านเตียงนี่เราอยู่ในสินสมุทรเราอยู่ในถ้ำ
นั่นแหละหนีมันไปอยู่ข้างนอกกัน
โอเคจ้ะน้องนางไป
ว้ายชิงจัง
<laughs>
มึงแต่งหน้ากูไงเหมือนชิงจังอะ
คุณนางยักษ์ไงนางยักษ์
พี่พระภัยเจ้าขาหม่อมเจ้าขา
ไม่เหรอ ไม่น้องนางออกไปจากตัวพี่เถิด
หม่อมเจ้าขากลับมาหาเมียเดินเจ้าขา
พี่เริ่มรังเกียจเจ้าแล้วไปเถอะเงือก
พี่ เป่าปีให้มันหูแตกตายไปเลย
หม่อม ไม่นะหม่อมเจ้าขา
โอเคจ้ะแม่น้องนางเงือก
เงือก
เงือก
เออคล้ายๆกัน
หม่อมเจ้าขาอย่า
เดี๋ยวพี่จะเป่าปีแล้ว
อย่า
ยัง
เฮ้ยมึงลองเขย่าหรือในปีมีห่านไหม กูจะแตกตายดีไหมเนี่ยหรือกูจะขำตาย
ปีปีหรือตดฟังดีๆก่อนเอากูพี่จะเป่าแล้วนะ
หาย ปีห่านเลยปอดปอดปอด เดี๋ยวกูสั่งกาแฟแม่งเลยพี่พาไป พี่พาไปมีปีกี่อันน่ะพี่พาไปมีปีกี่อัน
พี่พกมาอันเดียว
แล้วทำไมมันมีปีไหนอีกอันนึงอะ
อ๋ออันนั้นไม่ใช่ปี
อะไร
พี่พี่ตั้งพี่ตั้งไว้พี่ตั้งปีไว้
โอเค
ทำอะไร อี ปีไม่ใช่บองกัญชา หม่อมเจ้าขา รอเมียก่อนหม่อมเจ้าขา หม่อมเจ้าขา อ้า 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 พอ พอ พอไม่ไหวแล้วไม่
ปวดหู
รำคาญปีเนี่ย จะเป่าอะไรก็ไม่เป่าไม่ปอปอปอ
พี่สู้แบบกรมศิลป์พี่สู้แบบกรมศิลป์
หม่อมเจ้าขาหม่อมจะทำหม่อมฉันจริงๆเหรอเจ้าขา
เชิดแบบกรมศิลป์เลย
สู้เขานะพ่อภัย
เนี่ยแบบฉบับ
เชี่ย เช็ดปี
เช็ดปี
โอ้โหศาสตร์และศิลป์และคู่นี้ เป็นตัวอย่างเลยฮะ
เดี๋ยวสิวก็ติดกัน
หม่อมเจ้าขาหม่อมจะสู้เมียละเจ้าค่ะ
ช่วงนี้ชมการต่อตัวแบบกรมศิลปากร
มึงเอาสักท่านึงกูตามไม่ทัน มึงเอาสักอย่าง
มึงนั่งให้มันให้มันต่อขึ้นข้างบน
ต่อเลย นั่งลงนั่งลง นั่งลง
เป็นการต่อตัวแบบฉบับของกรมศิลปากร โอ้ยสัตว์ มีอะไรไม่เคยแบ่งกูกินเลย
แบ่ง
เป็นไรเจ้าค่ะหม่อมเจ้าขา
พี่เจอปีเจ้า ตีจมูกพี่ดังกึก
หม่อม ยักษ์ไม่มีปี
งั้นต่อ
ต้องผัดกันต่อตัว ทีนี้ผีเสื้อจะต้องนั่งเดี๋ยวผ้าภัยจะขึ้นไปต่อตัว
ช้าก่อน
ข้อประกบตัวต้องการที่จะสารภาพความรัก
ทำไม จะตามมาทำไมอีกเล่า
อย่าเพิ่งหนีฉันไปไหน ที่ฉันมาในวันนี้ ฉันตั้งใจจะมาขอโทษเธอ ที่ตัวฉันเองได้ล่วงเกินเธอไป เพราะเป็นคำสั่งของพ่อฉัน ทำให้ฉันเองไม่สามารถที่จะพูดได้ อย่าโกรธเลยนะ
จริงเหรอ
เรื่องจริง
คำขอโทษนี่ออกมาจากใจแน่นะ
ถ้ามันไม่ออกมาจากใจฉันเนี่ย ฉันคงไม่วิ่งตามเธอมาไกลได้ขนาดนี้หรอก เธอเป็นใครกันเหรอ
อยากรู้ทำไมเล่า
ก็เพราะว่าฉันเนี่ยเห็นหน้าเธอแล้ว ตรงสเปค ฉันชอบเธอ
รสนิยมดีนะเนี่ย
อ้าวปกติไม่เคยเจอนางสาวอย่างนี้
เดี๋ยวก่อน
<laughs>
วิ่งตามมาขนาดเนี้ย หญิงคิดว่าคงไม่ใช่แค่คำขอโทษคำเดียว มีอะไรก็บอกมาตรงๆก็ได้นะ
เอาตรงๆเลยใช่ไหม ฉันถูกใจ แล้วก็หลงรักเธอไปแล้วล่ะ